ไม่รู้กูตรง ต้องฟัง
เออไอเสียงเพลงไอ้เนี่ย
ทำอะไรกัน
ขาพอมฟังเพลง
อ๋อ
นะ
<laughs> ผีมึงเหรอ
เดี๋ยวขอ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 ไอจีเก็บไว้ได้ป่ะเป็นเพื่อนกันไม่ผิดเอาผิดป่ะ เล่นเล่นเฟซป่ะ
โจจีเราแม่งโคตรเหงา
ไม่เอาอะไรเลย มีโทรศัพท์อันนี้ใช้โทรศัพท์เซเว่นอยู่
ชีวิตคนเรามันก็เหงาเหงาเหงาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่มีเหมือนกับ
ไม่เชื่อหรอก สร้างอยู่อาจจะมีตังค์ก็เจอกันเดี๋ยวผมสร้างก่อน
เราแม่งก็โคตรจะเหงาอ่ะขอลองเมโลดี้หน่อย เดี๋ยว ขอเปิดเมโลดี้
อ๋อกู ไอ้สัก กูกูตื่นเช้าตื่นขึ้นมากูหยิบสมุดลามดูไปหยิบปากกาดินสอไอ้สัตว์ไม่เหมือนกูรู้ไปหยิบดาบอ๋อกูหัดฝึกแรปแค่ห้าเดือนแต่บึงบนแรปมาก่อนกูแต่กูฟังแล้วไอ้สัตว์มึงโคตรจะกากอะดูกูคิวก็จะจนหัวขาดอ๋อมึงดูกูขาดในปากกรในโปรตีเฟงต้องกราบให้มึงมันลาบเจอกูกระโดดถีบขากูไปเดินตกถังขยะ เอ็ม ซี ค่ากูไม่ตายเพราะกูมันต้องคำสาปไอสัตว์โฟกูกับลามกูแม่งไหลคอไปต่างกับปีกกูลามแม่งป้าไปหกเม็ดไอพวกหิวแสงมึงวงแตกต้องหลบหลีกมึงเป็นนกที่ปีกอ่อนมึงควรจะหลีกไอสัตว์เย็ดเค
ชีวิตมันไม่เหมือน ไม่มีเหมือนเขา
ตอนนี้สไตล์กูแม่งเอาจัดเย็ดเคเหมือนรถนี้ไม่เพียงแค่ตัวกูไงไอสัตว์อ๋อเหมือนรถนี้ไม่เพียงแค่ตัวกูที่ลายล้อมไปด้วยเศษกระจกแต่ที่พังทลายนั่นคือสิบสองนาฬิกาแต่ว่าตัวกูนั้นยังไม่นอนแล้วก็ไม่จำเป็นต้องลางานเพราะงานของกูกูเขียนก่อนอ้อแต่คำสบถแสลงให้เข้ากับจังหวะทุ่งทำนอนบังคับอยู่บนสไตล์บิดให้มันลื่นไหลจนตัวกูนั้นช่ำชองอายุสิบแปดก็เริ่มสูบกัญชาฟังเพลงฮิปฮอปสนุปด็อกบีไอจีผลิตคำให้เหมือนกับงานศิลปะจนตัวกูน้ำชำนายพวกคีแสคีสอนลูกตัวชัดเกนอยู่หน้าคีย์บอร์ดแต่หน้าไม่ค่อยออกอาการพอรับหลังมันชอบด่ากูไปแล้วพวกนั้นบนแรปเปอร์แต่กูแรปพวกแม่ว่าขี้กะชอบมาขอเสร็จลามของคนไรญาติถ้ายังไม่หยุดพูดมาอย่าโดนส้นตีนเข้าไปประทาบที่หน้าขอบอกสตาร์กันแล้วพวกกูโคตรสดทั้งฟิตทั้งโฟแต่แทบจะนิวหรือหรือโอตคูจะเมโลดี้กูได้หมดทั้งสกิลทั้งคำกูเพจแสบทำมึงปกคำหมับเหลาศาสตร์โพเตอร์เฮียต้องลดไล่ล่าข้าแม่งให้หมดถึงกูจะคิวลึงตามสเตจฟาดมาเล่นไพ่แต่ข้าวแทงไม่ดูเจ้ามึงก็เลยจวดได้ไพ่บอร์ดไงไอสัตว์ในมือกูมีป๊อกเก้าเด้งเพราะกูฟิลไลท์พีนายดีจัดไอสัตว์สกิลมึงมันยังอ่อนหัดมึงอยากเป็นคิงมึงอยากรวยแต่กูเห็นแล้วเลยมึง มึงอยากเป็นคิงมึงอยากรวยแต่กูเห็นบารมีของมึงได้แค่เกาะผู้หญิงกินแล้วไหนว่าใครที่ rap battle โหจะส่งมาเจอกับกูทีสองพันยี่สิบห้านี้คือปีของกูฟังแต่โอสคูไม่สนว่าใครจะนิวจะบัตรสไตล์ของกูมันเก้าศูนย์อ๋อไม่ต้องให้ใครมากำกับเบส
อ๋อ
กูจะเดินต่อไปเพื่อแสวงหากูจะเดินตามล่าและก็จะตามหาเพราะในวันที่กูเริ่มต้นในการหากูวันเสาร์ที่ห้าคือเรื่องที่กูอยากจะทำมันไม่ใช่เพราะความคิดแบบคนบ้าๆและมึงไม่ต้องมาล้างคอกูเพราะมึงไม่ใช่พวกเพื่อนพี่น้องของกูและกูจะแสวงหาความฝันของตัวพวกกูถ้ากูพูดกูบอกมึงยังไม่ฟังก็กลับทำที่กูพูดบอกบอกมึงระวังส้นตีนจากพี่หนุ่มวงกลาพอกู
จับละ ถ้าถ้าถ้าจะก่อน เติมเติมเติม
feel like พี่หนุ่มวงกลาไงไอสัตว์ตอนนี้กูจะเดินตามล่าตามหาความฝันที่กูเคยคิดและเคยฝันในปัจจุบันบนฟากฟ้า กูจะเดินต่อไปกับเพื่อนพ้องพี่น้องของกูและไปเจรจาด้วยกันที่สวรรค์ด้วยกับเทวดา
ไม่ใช่ละรู้ได้ไง
กูจะเดินต่อไปเพื่อแสวงหากูจะเดินตามล่าแล้วก็จะตามหา
โย โยอ่าอ่ายาอ่า
เพื่อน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 
ก็ชีวิตมันไม่เหมือนในละครแต่ว่ากูก็ไม่เคยคิดจะยอมเพราะว่ากูชอบแต่งกลไอ้เฮียกูไม่เหมือนในละครแต่ว่ากูไม่เคยยอมเพราะว่ากูชอบแต่งกล
โยเป๊กครับ ผมยังไม่มีอะไรเลยผมยังไม่ดูแลอะไรร่างกาย
เพราะว่ากูได้แต่มองแต่ว่ากูไม่อยากยอม
ร้อย ร่างกาย
ยังไงกูก็ไม่เคยยอม ประมาณนี้นะ
<laughs>
อ๋อน่ารักครับผม
คือฝั่งของพวกกูคือฝั่งของพวกกูก็ยังไงก็แม่งก็ต้องเป็นจริงในสักวันดีกว่าทิ้งตูดจิ้มดินทิ้งตัวทิ้งชีวิตให้ละลายหรือให้สลายไปบนวันและตัวกูดิจิโฟกูจะเดินตามล่าตามหาความฝันหรือแสวงหาความฝันของกูให้ได้ต่อไปและให้พี่กูเป็นหลักไงถ้าให้ใช้เก่งเก่งกูกูไม่ง้อใครเขาอยู่แล้ว กูจะไม่ยอมกูไม่เคยทิ้งพี่น้องของกูไว้ข้างหลังแบบมึงอยู่แล้ว มึงคงเข้าใจกันนะเพราะดีจีโฟกูไม่เคยคิดจะทิ้งความฝันและก็จะเดินแสวงหาและตามล่าความฝันต่อไปให้ไกลไงหัวใจของพวกกูกล้าที่จะลองที่จะทำอะไรที่แม่งไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะลองที่จะทำ ที่ต้องทำเพราะพวกกูกำลังคิดที่จะเดินแสวงหาความฝันให้เป็นจริงไม่เหมือนคนที่แม่งชอบเอาแต่นั่งลำ
อ๋อรอบแรกนี่คือต้องหนักเลยแหละต้องลงเพราะมันเป็นคำคมที่รู้แล้ว
อ้อ ระวังพวกมึงจะติดเวรติดกรรมจากนิสัยของพวกมึงกูจะบอกที่กูบอกที่กูบอกที่กูสอนแต่มึงแม่งไม่ชอบที่จะจดจำแล้วพวกกูขอตัวไปเพื่อแสวงหาความรักและความฝันให้ได้ในสักวันพวกกูจะพากันไปให้ได้ในสักวันในความฝันที่ขอให้เหมือนขอพรจากดวงจันทร์
หลัก มันมันมีหมดเลย อะไร ใช่ป่ะ ต้องปั่นเราปั่นเลย เออไม่เบรกเลยเออ อ่า แล้วมันลงนะต้องแข่งนะต้องแข่งเลยนะแข่งกันหมดเลย
มัน